動いてお願い。
お兄ちゃんが悲しむことすんじゃねえ、このじじい。ラディカル。
มาถึงตอนที่ 1138 แล้วนะครับสำหรับวันพีชซีซั่นที่ 21 ภาคเอ็กเฮดที่ตอนนี้ก็มีชื่อว่าขอบคุณครับพ่ออ้อมกอดอันลึกซึ้งของบอนนี่กับคูมะซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ มาต่อจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับซึ่งในขณะที่คูมะพุ่งมาเพื่อจะต่อยผู้เฒ่าแซตเทิร์นความทรงจำในอดีตของคูมะก็ได้กลับมาจากนั้นผู้เฒ่าแซตเทิร์นก็หันไปถามตาลุงเวกาพังว่านี่มันอะไรกันคูมะน่าจะตายไปแล้วไม่ใช่หรอเพราะหลังจากที่กองทัพปฏิวัติชิงตัวคูมะไปได้ไม่กี่วันผู้เฒ่าแซตเทิร์นก็กดสวิตช์ทำลายตัวเองด้วยมือของเขาส่วนตาลุงเวกาพังก็งงเหมือนกันว่าเป็นไปได้ยังไงก่อนที่คูมะจะพุ่งมาต่อยผู้เฒ่าเซเทิร์นเข้าอย่างจังซึ่งด้วยความแรงในการต่อยนะครับก็ทำให้ผู้เฒ่าเซเทิร์นถึงกับหงายท้องขาชี้ฟ้าตึกอาคารต่างๆก็พังเป็นแถบๆส่วนพวกทหารเรือที่อยู่รอบนอกก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมตึกถึงถล่มแบบนั้นฝีมือของคูมะงั้นเหรอส่วนพวกพลเรือโทที่เห็นเหตุการณ์ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าหากผู้เฒ่าที่เป็นผู้กุมอำนาจสูงสุดของโลกจะโดนต่อยกระเด็นแบบนั้นก่อนที่พวกเขาจะสั่งให้รีบไปช่วยผู้เฒ่าแซเทิร์นที่โดนตึกถล่มทับและบอกว่านี่เป็นเรื่องร้ายแรงระดับประวัติศาสตร์ส่วนพวกซันจิที่ขยับตัวได้แล้วก็รีบวิ่งไปพาบอนนี่หนีขึ้นไปข้างบนเพราะเป้าหมายของพวกเขาคือหนีออกจากที่นี่ให้ได้ก็พอส่วนตาลุงเวกาพังก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และสวิตช์ที่ลุงแกติดตั้งให้กับคูมะนั้นก็ไม่ใช่สวิตช์ระเบิดตัวเองเพราะลุงแกรู้ว่าถ้าคูมะกลายเป็นลูกระเบิดเดินได้ขึ้นมาคนอาจจะใช้เขาเป็นอาวุธพลีชีพก็ได้แต่ถึงอย่างนั้นลุงแกก็ทำตามเงื่อนไขครบทุกอย่างโดยการติดตั้งสวิตช์หยุดการทำงานให้กับคูมะแทนแต่ในเมื่อสวิตช์นั้นถูกกดไปแล้วตัวของคูมะก็น่าจะอยู่ในสภาพพักไม่เหลือความคิดจิตใจและไม่สามารถรับฟังคำสั่งใดๆได้แล้วแท้ๆแต่ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลที่คูมะยังขยับตัวได้หรือการที่เขามาหาบอนนี่ที่เกาะนี้ก็อธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้เลยสักอย่างซึ่งตะลุเวกพังก็คิดแหละครับว่าสิ่งที่แกเคยสงสัยนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้คุณสมบัติพิเศษของเผ่าบัคคาเนียไม่ใช่ความแข็งแกร่งของร่างกายแต่ลุงแกก็ไม่ได้พูดออกมานะครับว่าในอดีตพวกเขาเคยทำอะไรธนาคิสรุก็ถึงกับกุมขมับและบอกว่าแบบนี้คงจะจบสิ้นแล้วสินะส่วนเซโตมารุพอเห็นคูมะมาก็เริ่มมีความหวังนะครับส่วนทางด้านลูฟี่ก็หายตัวไปก่อนที่จะถูกพวกทหารเรือจับตัวได้ทำให้พวกเขาไม่รู้จะรายงานยังไงจากนั้นคูมะก็อุ้มบอนนี่ขึ้นบอนนี่เลยขอบคุณคูมะเพราะเธอเห็นความทรงจำของเขาทั้งหมดแล้วซึ่งเธอก็บอกว่าแม่เป็นคนที่วิเศษมากและคูมะก็เขียนจดหมายให้เธอตั้งเยอะเลยเธอรู้สึกดีใจมากๆเลยล่ะถึงทุกคนจะเรียกคูมะว่าจอมป่าเถื่อนแต่ที่จริงแล้วเขาเป็นคนที่อ่อนโยนยิ่งกว่าใครและก็เท่ยิ่งกว่าใครทั้งนั้นและความทรงจำทั้งหมดของคูมะที่บอนนี่ได้รับรู้มาเธอจะไม่มีวันลืมมันอย่างเด็ดขาดเลยแต่แล้วผู้เฒ่าเซเทิลก็โผล่ออกมาจากซากปรักหักพังและถามกับตาลุงเวกพังว่าจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงทั้งหมดเป็นฝีมือแกงั้นเหรอตาลุงเวกพังก็บอกถ้าจะมองแบบนั้นมันก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้าจะให้สรุปง่ายๆก็คงเป็นเพราะความรักก็แล้วกัน จากนั้นร่างกายของผู้เฒ่าเซเทิลก็ค่อยๆฟื้นตัวเขาก็บอกว่าสิ่งนั้นมันก็แค่ความผิดพลาดที่ฝังลึกอยู่ในร่างกายคนและนำไปสู่การกระทำที่ไร้เหตุผลก่อนที่จะบอกว่าลาก่อนเหล่าผู้ที่หมดประโยชน์ทั้งหลายซึ่งซันจิก็ตกใจมากนะครับที่ร่างกายของผู้เฒ่าเซเทิลยังฟื้นตัวได้ทั้งที่โดนไปซะขนาดนั้นและในขณะที่ผู้เฒ่าเซเทิลจะใช้ขาแมงมุมโจมตีคูมะซันจิก็วิ่งมาเตะสกัดเอาไว้และบอกว่าอย่ามาทำให้บอนนี่จังต้องเศร้าไปกว่านี้ส่วนแฟรงกี้ก็บอกว่าคูมะเองก็เป็นผู้มีพระคุณของพวกเขาเหมือนกันคิสรุเลยบอกมันก็จริงพอได้คูมะช่วยพวกเขาเลยมาไกลถึงขนาดนี้จากนั้นแฟรงกี้ก็โจมตีใส่ผู้เฒ่าเซเทิลด้วย Radical Beam จนร่างทะลุแต่และคิสรุก็อ้อมมาข้างหลังแฟรงกี้และบอกให้โชว์การเติบโตของพวกเขาให้ดูหน่อยก่อนที่จะซัดแฟรงกี้จนกระเด็นไปไกลส่วนทางด้านผู้เฒ่าเซเทิลก็ยังคงฟื้นตัวได้นะครับก่อนที่บอนนี่จะบอกกับตาลุงเวกพังว่าพ่อของเธอไม่ยอมขยับเลยตาลุงเวกพังเลยให้แอตลาสช่วยแบกคูมะไปที่บาโลเฟตแอตลาสก็บอกไว้ใจได้เลยคิสรุก็บอกว่าแม้แต่คูมะก็มาด้วยแบบนี้ตัวละครสำคัญมันจะอยู่พร้อมหน้ากันเกินไปแล้วมั้งรีบจัดการให้จบๆเลยดีกว่าตาลุงเวกพังเลยพูดกับคิสรุว่าเขาควรจะทนฝืนใจไม่ได้หรือไงแต่บอกว่าเขามันน่าสมเพชจริงๆซึ่งคิสรุก็รู้ดีแหละครับว่าตัวเขาตอนนี้สภาพดูไม่ได้เลยลุงงี้ใส่แว่นกันแดดสีเข้มกว่านี้มาดีกว่าจากนั้นทางกองทัพเรือก็มีการใช้คำสั่ง Buster Call และกำหนดให้เกาะแห่งนี้เป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลโลกก่อนที่จะมีคำสั่งให้เรือทุกลำเตรียมระดมยิงปืนใหญ่จงเผาผลาญทุกสิ่งให้สิ้นซากภายใต้นามแห่งความยุติธรรมซึ่งผู้เฒ่าเซเทิลก็บอกแหละครับว่าผู้ค้นคว้าความลับของโลกผู้สืบสายเลือดเผ่าพันธุ์ที่สาบสูญและผู้ที่ปลุกเทพเจ้าโบราณให้คืนชีพเกาะแห่งนี้มีตัวปัญหาอยู่มากเกินไปแล้วและเนื้อหาในวันพีชตอนที่ 1138 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าท่านชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดแชร์ติดตามเอาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราขอเสียงคุณตาลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ